มีเกิด มีแก่ มีเจ็บ มีตาย มีทุกข์ ทางกาย มีทุกข์ ทางใจ ยึดติด ปรุงแต่ง เวียนว่ายวนไป เรียนรู้ภายใน มองเห็นทั่วจักรวาล พระพุทธองค์ทรงข้ามผ่านวัฏสงสารที่ยาวไกล พระพุทธองค์ทรงค้นใจ มองเห็นทางแห่งความจริง เปิดฟ้าผ่านแสงธรรมส่อง ให้เรามองเห็นทุกสิ่ง กิเลสครองหัวใจพ่ายดับสูญสิ้น คือนิพพาน ไม่เกิด ไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตาย หมดทุกข์ ทางกาย หมดทุกข์ ทางใจ เลิกติด ปรุงแต่ง ดับสิ้น ภายใน หมดเชื้อปรุงใจ มองเห็นทางสัจธรรม พระพุทธองค์ทรงข้ามผ่านวัฏสงสารที่ยาวไกล พระพุทธองค์ทรงค้นใจ มองเห็นทางแห่งความจริง เปิดฟ้าผ่านแสงธรรมส่อง ให้เรามองเห็นทุกสิ่ง กิเลสครองหัวใจพ่ายดับสูญสิ้น คือนิพพาน แสงทองส่องทาง แสงธรรมส่องใจ เสียงธรรมส่งไว้ หัวใจเบิกบาน แสงทองส่องทาง แสงธรรมส่องใจ เสียงธรรมส่งไว้ หัวใจเบิกบาน แสงทองส่องทาง แสงธรรมส่องใจ เสียงธรรมส่งไว้ หัวใจเบิกบาน
เรื่องหม้อดินใบร้าว ที่มาของบทความเว็บไซต์หวานใจ ชายชาวอินเดียคนหนึ่ง2 ปีที่ผ่านมาผู้คนจะพบเห็นจนชินตาว่าบนบ่าของเขามีหม้อดินใบใหญ่วางอยู่ข้างละใบ หม้อดินใบหนึ่งมีรอยร้าวขณะอีกใบสมบูรณ์สวยงามไร้ที่ติหม้อใบสวยสามารถบรรจุน้ำไว้เต็มเปี่ยมนับจากลำธารจนถึงบ้านเจ้านายขณะที่อีกใบหนึ่งนั้นเมื่อมาถึงปลายทางกลับเหลือน้ำแค่ครึ่งเดียวเท่ากับว่าชายผู้นี้ขนน้ำได้เที่ยวละหม้อครึ่งอยู่ทุกครั้ง แน่ละ หม้อดินใบสวยย่อมภาคภูมิใจในตนเองที่ทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์ครบถ้วนส่วนหม้อดินใบร้าวนอกจากอดไม่ได้ที่จะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในความไม่สมประกอบของตนเองแล้ว มันยังรู้สึกผิดกับการทำหน้าที่ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอีกด้วย หลังจาก2 ปีเต็มที่แบกความทุกข์ระทมขมขื่นนั้นเอาไว้แล้ววันหนึ่งมันจึงตัดสินใจเอ่ยกับคนหาบน้ำตรงลำธารว่า ฉันรู้สึกละอายใจเหลือเกิน ฉันอยากขอโทษท่าน ตลอด2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยฉันทำงานได้เพียงครึ่งเดียวเท่านั้นเนื่องจากเจ้ารอยร้าวบนตัวฉันมันทำให้น้ำรั่วไหลไปตลอดทาง เมื่อฟังเช่นนั้นคนขนน้ำก็พลอยรู้สึกเสียใจไปด้วยและแล้วเขาก็พูดว่าเอาล่ะ ระหว่างทางที่เราจะเดินกลับไปบ้านเจ้านายฉันอยากให้เธอสังเกตดอกไม้สวยข้างทางเดินสักหน่อย เธอไม่ได้สังเกตหรอกรู้ว่าทำไมดอกไม้ป่าเหล่านั้นถึงได้งอกงามเฉพาะฝั่งที่ฉันแบกเธอเท่านั้น ทำไมมันไม่ขึ้นอีกฟากหนึ่งด้วยล่ะ นั่นเป็นเพราะฉันได้ตระหนักในข้อจำกัดของเธอจึงอาศัยเงื่อนไขนี้เพาะเมล็ดพันธุ์ดอกไม้ป่าตรงทางเดินฝั่งที่ฉันแบกเธอเสมอมาและทุกๆวันขณะที่เราเดินกลับบ้านเธอเองก็ได้ช่วยฉันรดน้ำต้นไม้ให้มัน แล้วตลอด2 ปีมาเนี่ยฉันก็ได้เด็ดดอกไม้สวยๆพวกเนี้ยไปปักแจกันให้เจ้านายของเราด้วยนี่ถ้าไม่มีเธอแล้วล่ะก็เจ้านายของเราคงไม่มีโอกาสได้ดอกไม้ป่าอันแสนสวยงามที่ผลิสะพรั่งอยู่ระหว่างทางมาประดับบ้านเป็นแน่ เรื่องนี้ให้ข้อคิดกับเราว่า เราเองมีคุณค่าดีพอถ้าไม่เปรียบเทียบคนอื่นมากเกินไปถ้าคิดว่าสิ่งไหนมันไม่ดีก็พยายามแก้ไขทำให้มันดีขึ้น ผลลัพธ์ของการกระทำไม่ใช่คำตอบแห่งชัยชนะของชีวิตจุดมุ่งหมายและความตั้งใจจริงของเราต่างหากคือคำตอบที่แท้จริง
ทุกอย่างที่ทำต้องทำกันด้วยชีวิต แม้ปัญหามากมายต้องยอมฝืนทน ต่อไป ดิ้นรน ทุกทางอดทนเพื่อสิ่งที่หวัง ทั้งชีวิตทุ่มไป ถึงฝันยังไกลแสนไกล อย่าไปท้อ
เรื่อง ก้อนหินวิเศษ นานมาแล้วได้ยินว่ามีหินวิเศษอยู่ชนิดหนึ่งถ้าผู้ใดที่ได้ครอบครองจะสามารถนำไปแตะกับสิ่งของอะไรก็ได้สิ่งนั้นจะกลายเป็นทองคำทำให้ชายผู้หนึ่งเกิดความสนใจอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้เป็นคนร่ำรวยขึ้นมาจึงตามหาหินก้อนนั้นเป็นการใหญ่ เมื่อตามหาจนถึงชายหาดแห่งหนึ่งซึ่งเต็มไปด้วยก้อนหิน เขาตัดสินใจเก็บหินขึ้นมาดูทีละก้อนถ้าก้อนไหนไม่ใช่ก็จะขว้างมันลงทะเลไปเขาใช้ความพยายามอยู่นานจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีก้อนแล้วก้อนเล่าก็ยังไม่ใช่สิ่งที่เขาค้นหาอยู่ดี และในที่สุดความพยายามของเขาก็ประสบความสำเร็จจนได้ เขาได้พบกับหินวิเศษจริงๆแต่ไม่ทันที่เขาจะได้คิดอะไรเขาก็ขว้างมันลงทะเลไปเหมือนก้อนหินที่ผ่านๆมาเขาตกใจมากถึงกับรำพันออกมาว่าต้องเริ่มต้นใหม่อีกแล้วเหรอเนี่ย ในชายหาดนั้นจะมีหินวิเศษชนิดนี้สักกี่ก้อนกันเชียว เหตุผลที่ทำให้ชายคนนี้ละทิ้งสิ่งที่เขาค้นหามานานก็คือ ความเคยชินนั่นเอง บ่อยครั้งที่เราพยายามค้นหาสิ่งที่ต้องการมาตลอดชีวิต จนกระทั่งวันหนึ่งที่เรามีโอกาสพบมันแล้วแต่ด้วยความเคยชินในชีวิตประจำวันเราก็มองข้ามโอกาสนั้นไป โอกาสที่อาจจะไม่ปรากฏบ่อยนักเราจึงต้องมาเริ่มต้นใหม่อยู่ร่ำไป อย่าคิดแต่จะเริ่มต้นใหม่เพราะสิ่งที่มีอยู่คือโอกาสสิ่งใหม่คือความหวัง ทิ้งเก่าไปหาใหม่ก็เท่ากับทิ้งโอกาสที่มีอยู่แล้วไปรอความหวังที่ยังมาไม่ถึง บทความจากเว็บไซต์ thaimate.com
แม้ฝันจะอยู่อีกไกลเท่าไร แต่เธอไม่พักไม่ยอมเหนื่อย รอแค่เพียงแต่คนที่หวัง ไม่ยอมเปิดตารับความจริง ตื่นได้แล้วไม่มีหรอกชายคนนั้น ตื่นจากฝันที่ไม่มีหวังสักที ค้นหาสักเท่าไหร่ อย่างใจเธอต้องการลืมตามาคงไม่เจอ หากเปิดใจดูรอบกายสักคน อาจมีคนที่ยังห่วงใยและรักจริง ไม่ดีพร้อมทุกอย่างไม่มีพร้อมทุกสิ่ง แค่มีใจเดียวให้เธอเท่านี้
เรื่องชาวประมงกับนักลงทุน นักลงทุนชาวอเมริกันนายหนึ่งกำลังยืนอยู่บนท่าเรือของชายฝั่งหมู่บ้านเม็กซิกันแห่งหนึ่งขณะที่มีเรือประมงลำหนึ่งกำลังแล่นเข้ามาจอด และเขาก็ได้เห็นปลาโอคลีบเหลืองตัวโตๆกองอยู่บนเรือลำนั้นชาวอเมริกันเอ่ยชมชาวประมงท้องถิ่นที่จับปลาได้เก่งก่อนจะถามว่าคุณใช้เวลาในการจับปลาพวกนี้นานไหม ชาวประมงตอบว่า
ครู่เดียวเท่านั้นเองล่ะครับ
อ้าวถ้าอย่างนั้นทำไมไม่อยู่นานอีกหน่อยเพื่อจะได้ปลามากกว่านี้ล่ะ เขาสงสัย คนถูกถามตอบเรียบ
นี่ก็พอเลี้ยงครอบครัวในวันนี้แล้วครับ
นักลงทุนผู้มาเยือนถามใหม่ แล้วคุณเอาเวลาที่เหลือไปทำอะไรล่ะ
ผมก็ยุ่งทั้งวันล่ะครับ นอนตื่นสายๆจับปลาวันละนิดละหน่อย เล่นกับลูกๆ นอนพักกลางวันกับภรรยาของผม เดินเล่นในหมู่บ้านจิบไวน์และเล่นกีตาร์กับเพื่อนฝูงในตอนเย็นๆ
คนอเมริกันจึงพูดอย่างกระหยิ่มว่าผมจบ MBA จากฮาร์วาร์ด สามารถให้คำแนะนำคุณได้นะ อันดับแรกก็คือคุณน่าจะจับปลาให้เยอะกว่านี้เพื่อที่จะได้ซื้อเรือลำโตๆผลจากการมีเรือลำโตก็จะทำให้คุณมีเงินมากพอที่จะซื้อเรือเพิ่มขึ้นจากนั้นคุณก็นำปลาที่จับได้ไปขายให้โรงงานโดยไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางอย่างในตอนนี้ หรือไม่ก็สร้างโรงงานซิเองซึ่งคุณก็จะสามารถควบคุมได้ทั้งหมดนับตั้งแต่กระบวนการผลิตผลผลิตตลอดจนการจำหน่ายซึ่งตอนนั้นคุณก็สามารถย้ายจากหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆแห่งนี้ไปอยู่ที่เมืองเม็กซิโกซิตี้จากนั้นก็ขยับขยายย้ายไป LA แล้วไปยังนิวยอร์กที่ซึ่งคุณจะสามารถขยายกิจการให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น เมื่อฟังมาถึงตอนนี้ชาวประมงก็ถามว่า
และทั้งหมดนี้ต้องใช้เวลาสักกี่ปี
15-20 ปี
จากนั้นล่ะ
คนอเมริกันหัวเราะร่วนและบอกว่า ทีนี้ก็จะถึงช่วงสำคัญที่สุดในชีวิตละเมื่อโอกาสเหมาะคุณก็ควรจะทำหนังสือชี้ชวนขายหุ้น เพื่อขายหุ้นทั้งหมดแก่สาธารณะแล้วคุณจะกลายมาเป็นมหาเศรษฐี อาจทำเงินได้เป็นล้านๆเหรียญเลยก็ได้นะ
เป็นล้านล้าน แล้วยังไงล่ะ
คนอเมริกันแจกแจงต่ออย่างเพลิดเพลิน จากนั้นคุณก็ค่อยเกษียณตัวเองย้ายไปอยู่ที่หมู่บ้านชาวประมงเล็กๆนอนตื่นสายๆตกปลาวันละเล็กๆน้อยๆเล่นกับลูกๆนอนพักกลางวันกับภรรยาที่บ้านตอนเย็นก็เดินเล่นในหมู่บ้านจิบไวน์และเล่นกีตาร์กับเพื่อนฝูง บางครั้งความสุข ก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการที่มีอะไรมากมายแต่ความสุขอยู่ใกล้ตัวคุณแค่เอื้อม บางทีหลายคนและหลายครั้งที่เราต่างพยายามตะเกียกตะกายเหนื่อยยากมาทั้งชีวิตก็เพียงเพื่อจะกลับไปหาความสุขจากความสงบแบบเรียบง่ายที่เราก็มีอยู่แต่เดิมแล้วนั่นเองหันกลับมาใช้ชีวิตมีเศรษฐกิจพอเพียงดังคำพ่อกันดีไหม
คนเราทุกคนต่างเกิดมากันคนละทางอาจจะมีแค่บางอย่างที่เราอาจมีและคล้ายกัน ต่างคนก็มุ่งไป อยากได้อยากเป็นคนสำคัญ แต่จะเป็นแค่ความฝันหรืออาจเป็นจริงขึ้นมา ทุกอย่างที่ทำต้องทำกันด้วยชีวิต แม้ปัญหามากมายต้องยอมฝืนทน ต่อไป ดิ้นรน ทุกทางอดทนเพื่อสิ่งที่หวัง ทั้งชีวิตทุ่มไป ถึงฝันยังไกลแสนไกล อย่าไปท้อแม้ยังไม่มีหนทาง ทำทุกอย่างให้ดีสุดแรงใจ หากจะล้ม น้ำตาแค่เพียงบทเรียนเพื่อก้าวไป ถึงจะแพ้ใคร ชนะใจตัวเองก็พอ